เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผม DGM GAMER นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Crisis Action นะครับ เกมแนว Shooting FPS นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเล่นในโหมดออนไลน์นะครับผม ผมก็ได้ไปทำการฟาร์มเวลแล้วก็อัพ VIP เป็น VIP 1 แล้วนะครับผม แล้วก็เรามีเพชรมีทองมีอะไรเท่าที่เห็นเลยครับผมเราจะมาสุ่มกันก่อนนะครับ อะไรนะ โอ้โหครับ ได้ไอ้สีม่วงของปืนอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ไม่รู้นะครับผม เนี่ยครับนี่คือปืนที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็ปืนที่ปลดล็อกแล้วนะครับผม เฮ้ ส่วนตัวนี้นำเสนอปืนนี้มากเลยดากอนอฟนะครับผม ซึ่งปืนนี้เป็นปืนที่ เป็น snipe ที่ความแรงเนี่ยโหดพอตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในโหมดSurvival นะครับ หรือว่าซอมบี้นั่นเองนะ <laughs> ซอมบี้ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย ซอมบี้อ้าว ในนี้ไม่มีโหมดซอมบี้เหรอ ออกก่อน อันไหนมีโหมดซอมบี้มั่ง อันนี้ครับ ซอมบี้ครับ เข้าเลย เอาอ้าวทำไมห้องเต็มเอ่ย นี่ ก็เตรียมพร้อมไปเลยครับผม เหลือแค่ว่าหัวหน้าห้องนะครับ ชื่อคุณพาย1234นะครับผมว่าเมื่อไหร่เขาจะกดสักทีเนี่ย โอ้ เราดูข้อมูลดีกว่า ใช้ดากอนอฟเหมือนกันเหรอจ๊ะดูข้อมูล อ๋อ อันนี้มันใช้ปืนอ่อนกว่าเรานะครับผม โอเค เนี่ย ตอนนี้กำลังฝนตกเลยนะครับผม จังหวะนี้ครับ เริ่มกันเถอะ เริ่มกันเถอะ มาเริ่มกันเถอะ มาเริ่มกันเถอะ เริ่มดิ มาเริ่มดิ เริ่มดิ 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 งั้นเราออกไปหาอันอื่นก็ได้ อันไหนดี อันนี้ อันนี้ก็ได้ เอาโอเคครับ เตรียมตัว เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันนะครับ ในโหมดซอมบี้ว่ามันเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่คือหน้าตารูปร่างของผู้ที่ได้เป็นซอมบี้นะครับผม แล้วก็ซอมบี้ตัวนี้น่ะแหละ ถ้าไปตบโดนทหารคนไหนหรือว่าใครนะครับ คนนั้นก็จะเป็นซอมบี้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเนี่ยครับ ไหนวะ แต่ถ้าเนี่ยฮีโร่นะครับ นี่คือฮีโร่นะ ผู้เหลือรอด2คนสุดท้ายหรือว่าคนสุดท้ายนะครับ จะได้เป็นฮีโร่ ฮีโร่ก็มีลักษณะได้ดาบ Hero Blade มานะครับผม Hero Blade นี่ก็มีค่อนข้างสูง แล้วก็ฮีโร่จะมีเลือดประมาณ 5,500 นะครับ แต่ข้างล่างมันไม่แสดงเลือดคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันครับ เกมมันคงบั๊กอะไรครับ เนี่ยฮีโร่เนี่ยครับเลือดเหลือ 3,000 แล้วโอเค เราจะมาลองเล่นกันเลยครับในโหมดนี้ คือในโหมดนี้เนี่ยขอบอกเลยว่า เราเน้นการ โอ้ทำไมมาใส่ชุดเดียวกันหมดเลยวะเนี่ย โอ้ย โอ้โหอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย อยู่ตรงนี้กันเต็มเลย อ้าวพี่ขยับไปไม่ได้หรอกครับ พี่ครับอย่าไปครับ ทำไมไอ้คนนี้มันไม่ยอมขยับโอ๊ยอ้าวผมเป็นครับ ผมติดเชื้อครับผมติดเชื้อสวัสดีครับผมชื่อติดเชื้อครับอ้าว เดด what the มีคนแอบอยู่แถวนี้ไหม ไม่น่าจะมีคนแอบอยู่แถวนี้นะครับผม เพราะส่วนใหญ่เมื่อกี้เห็นไปรวมตัวกันอยู่ตรงนู้นหมดเลยนะ ก็ถ้าบางตรงไหนนะครับที่ เล่นแล้วอากาศนะครับผมก็ขออภัยจริงๆนะครับผมอ้าว โอเคครับมีคนเป็นฮีโร่ นายใช่ไหมที่เป็นฮีโร่ ก็มีนายเท่านั้นที่ได้รับเลือกเป็นฮีโร่ <laughs> แม่งออกมาเป็นเพลงเลยเว้ย เท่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  เอาตายตายกูเนี่ยตาย <laughs> ตายแล้ว นะครับ ก็คือ Minecraft เดี๋ยวจะลงหลังจากคลิปนี้นะครับไปไม่กี่วันนะฮะ มนุษย์ชนะแล้วครับ เราจะไปรวมตัวโอ้โห เราแยกไปแอบโดดเดี่ยวดีกว่าครับ ไม่ทำไมมันถึง ปิงก็แค่20กว่าเองนี่หว่า เรามาแอบแถวๆนี้ดีกว่าครับ เข้าไป คือตอนนี้คนเขาเป็นกันรัวๆเลยครับ เราวิ่งหาที่แอบอย่างเดียวครับไม่ต้องสนใจแล้วครับณจุดๆนี้นะครับณจุดๆนี้นะครับวิ่งหาที่แอบอย่างเดียวครับไปตามลูกศรนะครับ ไปตามอนุสรณ์อย่างเดียวครับ สักพักเดินขึ้นมาซอมบี้โอเคไม่มี อะไรเนี่ยครับ ขอเป็นฮีโร่สักรอบไม่ได้หรอครับ โอ้ยขอเป็นฮีโร่มั่งได้ไหม ถ้าอยากเป็นฮีโร่เราต้องแบบโดดขึ้นเร็วๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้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 ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยอ้าวตายเฉย ฮีโร่มันฟันแรงนะรู้สึก มันตีแรงผิดปกติว่ะ เรียบร้อยครับผีชนะ เราจะมาเล่นกัน1แมตช์นะครับผมถ้าชนะหรือครับก็ไม่รู้อะจบก็คือจบอะ คือจบก็คือจบเอ้ย เดินตกว่ะเฮ้ย เอาตกกันใหญ่เอา สักพักเดินขึ้นมาไอ้คนข้างหน้าเราได้เป็น โอเค คนข้างหน้าไม่ได้เป็นซอมบี้ โอเค ละล่างปรากฏแล้วครับ โอ้ย ไข่วะมันกวนบาทาจังเลยเว้ยเฮ้ย แม่ โอเค มันยังไม่มานะครับ โอเค เราโดดขึ้นมาวันนี้ได้แล้วโอ้ย assassin ซะด้วย เฮ้ย มันมาแล้วเหรอ โอ้ย ตกบ่อยจังเลย โอ้ย ทำไมซ่าซ่าบ่อยจังเลย เอ้า ไม่กินเหรอด้วย ดีว่ะ เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย ใจเย็น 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 เรารู้ว่านายหิวเรานาย เฮ้ย ยิง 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 ลุม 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 ตายแล้วเย่ ฟักเย่ นี่ครับ เราจะถือเจ้านี่นะ วิ่งขึ้นบันไดครับ ท่อแป๊บ PVC ครับผม ไม่ได้ โอเค เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่เราจะไม่ช่วยใครยิงเลย นอกจากมันจะมาหาเรานะครับ แต่ระยะไกลเราสามารถช่วยได้นะครับผม เอ้า เดินวนทำไมเนี่ย ฮะ moonwalk ทำไมครับ ไมเคิลแจ็คสันนะครับ กลับไปแล้ว ไมเคิลแจ็คสันนะครับ เหรอครับ ไอคนนั้นเป็นแน่มึง เรียบร้อย ทำไมไอ้ซอมบี้คนนี้นี่รู้สึกว่ามันจะ อะไรอะ เรียกว่าอ่อนผิดปกติแล้วเนี่ย ปกติมันเป็นซอมบี้ที่ต้องโหดกว่านี้นะ เรามาติดตามชีวิตดีกว่า ลุมยิง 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 ลุมยิงครับ โอ้โห โดนพกฆ่าอะไรวะ อะไรของคุณเนี่ยครับ ยิงเลย อ้าว มีคนออกจากการต่อสู้ โอ้ย ซอมบี้นี่ทำไมมันโหดจังวะ ซอมบี้นี่ทำไมโหดจังเนี่ยพี่บี้เนี่ย โอ้ ตอนนี้พูดไม่เป็นภาษาแล้วครับ แม็กก็จะหมดแล้วครับ ทำไมมันมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลย อ้าว ชนะแล้ว มนุษย์ชนะแล้วครับ ให้เราวิ่งไปตรงท่อ PVC นั่นอีกนะครับผม นะเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันกวนเว้ยเฮ้ย พี่ครับผมขอร้องละครับพี่ ไหมครับ สัตว์มึงเอาไปเลยกูให้อะ กวนตีนว่ะเฮ้ยไอคนนี้มันกวนเว้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขอร้องละขอขึ้นไปหน่อยนะ อ้าย โอ้โห ขอเป็นฮีโร่สักรอบไม่ได้เหรอบอกเลยว่าตอนนี้นี่หัวร้อนเกมมิ่งแล้วเนี่ย ไอ้สองตัวนั้นแม่งก็ทิ้งเราไปเว้ย ไอ้มันชื่อว่าไอ้ดอนเลยสักอย่างเนี่ยที่มันกวนตีนเรา ฮีโร่ตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยตายโอ้ยตายฮีโร่มันอยู่ไหนเนี่ย ฮีโร่มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับ เพราะว่าเจนสัมผัสได้ครับผม เจนสัมผัสได้ค่ะ ว่าฮีโร่มันต้องอยู่แถวนี้ค่ะ โอเคครับเราจะเดินหาฮีโร่นะครับผม เราต้องเป็นคนฆ่าฮีโร่อะเฮ้ยตามไอ้ตัวที่มันอ้าว นี่ไง กูต้องเป็นคนฆ่ามึงฮีโร่นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม จบพอดีครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ตอนเกมมิ่งมากเลยครับโอเคลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ